ทีนี้เราจะมามาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของพี่สินก็คือการมารวมตัวกับผู้คนมากมายก่อตั้ง
ครับ
HubHoHin ก่อนจะ
ครับ
กลายร่างมาเป็น
เป็น
จีที
จี ที เอช
เอช และ GDH ในที่สุด HubHoHin คืออะไรพี่
HubHoHin ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าฟังคือพี่เก้งเริ่มไปเป็นฟรีแลนซ์ทำโฆษณาก่อนตอนผมอยู่ปีสี่เนี่ยสมัยก่อนบริษัทที่ทำโฆษณาจริงๆมันก็ไม่ใช่บริษัทแล้วมีชื่อนู้นชื่อนี้แล้วตัวเขาเป็นแบบว่านายจิระมาเช่าห้องอัดเช่าอุปกรณ์แล้วมันดูไม่น่าเชื่อถือต่างๆนานาแล้วพี่เก้งเขาก็เคยไปถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ที่สงขลาจำได้ว่ามันมีชื่อหนึ่งเขาชอบลงสีแดง HubHoHin เนี่ยเขาบอกว่างั้นบอกไปเลยว่าชื่อบริษัท HubHoHin ตอนนั้นชื่อกลุ่มชื่อฟรีแลนซ์ของพี่เก้งเองคือ HubHoHin เฉยๆนะฮะก็ไปจองห้องเลยก็เป็น
อืม
HubHoHin เจอทั้งเราหยุดไปเนี่ยแต่ว่าอันนึงที่ผมเองเนี่ยคนที่ผมเป็นน้องเล็กจากพี่ๆมาเนี่ยในยุคที่พี่เก้งเขาทำโดยที่ผมยังไม่เคยทำเนี่ยเขาก็ได้ทำงานร่วมกับพี่ประเสริฐกับพี่จีน่าอยู่แล้วตอนที่เป็นฟรีแลนซ์ก่อนที่คนจะแยกย้ายไปเรียนต่อไปทำงานอะไรเนี่ยผมเป็นถ้านับในเชิงของกลุ่มที่ทำในเชิง
ครับ
HubHoHin มาเนี่ยผมเป็น gen สองแล้วพี่เขาเคยคุยกันไว้อยู่แล้วว่าถ้ามาถึงจุดหนึ่งนะเขาแยกย้ายไปแล้วเขาจะกลับมารวมตัวกันเขาจะเปิดเป็น HubHoHin ทำโฆษณาจริงๆใช่ครับแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ตอนพี่เก้งอยู่นิวยอร์กอ่ะพี่น่าไปทำงานอยู่ที่เรียวเบอร์เน็ตละก็เลยมีการเหมือน
ที่เป็นบริษัทจริงๆ อา
test ระบบมั้งฮะก็มันมีพอดีมันมีงานที่อยากจะไปถ่ายที่เมืองนอก
ครับ
ที่นิวยอร์กก็เลยลองดูซิว่ายังไงก็พี่น่าก็เลย มีงานมีลูกค้าแล้วก็ให้พี่เก้งกับพี่ต่องที่อยู่ที่นู้นน่ะฟอร์มทีมเพื่อทำโฆษณาชิ้นนั้นระหว่างที่ยังเรียนอยู่ด้วยแล้วบอกว่ามันก็ไปได้ดี
แปลว่า HubHoHin รุ่นสองหรือว่าเวอร์ชันก่อนเปิดบริษัทเนี่ยงานแรกคืองานถ่ายที่นิวยอร์ก
มีมีที่ไทยด้วยเลยครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่างานที่แบบว่ามันทำให้รู้สึกทุกคน
ด้วย อืม
มั่นใจมากๆแล้วมันก็ได้เวลาแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยก็เลยได้เวลาเขาก็จะกลับไปซึ่งตอนนั้นผมยังอยู่อังกฤษอยู่
ครับ
ก็พอรู้ว่าพี่เขาจะเปิดแล้วเนี่ยแต่ว่าจริงๆผมยังเรียนไม่จบก็เลยตัดสินใจ drop เลยแล้วก็กลับมาขึ้นเอวเพราะพี่เขามาเปิดบริษัทด้วยกัน
สุดยอด <laughs>